จังหวัดเชียงรายมาในบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 12 แก้วตาขวัญใจ พร้อมแล้วเริ่มทำการแสดงครับ
ขออนุญาตทดสอบเสียงไมค์ค่ะ โอ้เวนไหนมาพาโชคชะตาแสนชั่ว โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ขออนุญาตทำการแสดงค่ะ
พวกเรา โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย สังกัดเทศบาลนครเชียงราย ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 12 เคยแนบชิดสนิทใจให้ความหวัง เคยร่วมฝังคำรักยามคืนฝัน แต่วันนี้เงียบเหงาไร้เงาจันทร์เฝ้ารำพันเรียกหาแก้วตาขวัญใจ
แก้วตาขวัญใจเธออยู่แห่งใดคว นเอ่ยขาดชู้คู่เชยรักเอ่ยเดียวดาย เฝ้าคอยรักเศร้า เหงาใจ แสนนานเปลี่ยวปานชีวาวางวายคลายสุขรม เวรไหน มาพาโชคชะตา แสนชั่วโลกนี้ มืดมัว หวาดกลัวระทม ได้แต่หวัง นั่งแต่ฝัน คอยคู่ขวัญ ตันอกรม ร้อนอารมณ์หวังชม เชยดวงใจ อยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวปานใด อกใจระทม ขาดคนนิยม ขาดคู่ชิดชม ระบมสวงใน โอ้บุญ ไม่ช่วยนำพาแก้วตาขวัญใจ ได้แต่ฝันไป ไม่สุขสมใจ รักเอ่ย แก้วตา ขวัญใจ เธออยู่แห่งใด หนอเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าละเมอ ไฟเธอมาเชย สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน สวงกระสัน พลันจิตเงย ฝันถึงวัน ขวัญเอ่ยชิดเชยชื่นชม แก้วตาขวัญใจเธออยู่แห่งใด หนอเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าละเมอไฟเธอมาช้า สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน สวงกระสัน พลันจิตลอย ฝันถึง